ผู้เชี่ยวชาญหลายคนมองว่าสงครามโลกครั้งที่ สาม อาจเริ่มขึ้นแล้วในรูปแบบใหม่ ซึ่งแตกต่างจากสงครามใหญ่ในอดีต แต่เป็นสงครามลูกผสมที่ใช้ยุทธวิธีหลากหลาย ทั้งการโจมตีไซเบอร์ การบ่อนทำลาย การเผยแพร่ข้อมูลเท็จ และการทำลายเศรษฐกิจ สภาเศรษฐกิจโลก World Economic Forum ชี้ว่าความเสี่ยงหลักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ ความขัดแย้งทางอาวุธ ข้อมูลเท็จ และวิกฤตสภาพภูมิอากาศ เรดาริโอ ประเมินโอกาสที่ความขัดแย้งจะบานปลายเป็นสงครามที่ควบคุมไม่ได้ อยู่ที่ สามสิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สถานการณ์โลกกำลังเปลี่ยนสู่หลายขั้วอำนาจ ประกอบด้วยฝั่งตะวันตกที่นำโดยสหรัฐและพันธมิตรนาโต ฝั่งตะวันออก จีน รัสเซีย และกลุ่ม บริกส์ ทับ เอส ซี โอ และกลุ่มประเทศไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด หรือขั้วที่ สาม ซึ่งรวมถึงประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และไทย ความตึงเครียดในสงครามรัสเซียยูเครน และอิสราเอลฮามาส สะท้อนถึงการขยายตัวของความขัดแย้งระดับภูมิภาค ที่อาจส่งผลต่อขั้วอำนาจโลก การตัดสินใจของสหรัฐที่อนุญาตให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกล โจมตีรัสเซีย ถูกมองว่าเพิ่มความเสี่ยงต่อสงครามโลก อาวุธนิวเคลียร์ยังคงเป็นภัยคุกคามร้ายแรง โดยรัสเซียมีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ชาติตะวันตกยังไม่มี ส่วนปัจจัยทางเศรษฐกิจ เช่น หนี้สินของสหรัฐ และมาตรการคว่ำบาตรก็มีบทบาทสำคัญในการผลักดันและรับมือกับความขัดแย้ง สำหรับประเทศไทย ควรวางนโยบายอย่างสมดุล ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด โดยยึดหลักกฎหมายสากล และผลประโยชน์ของชาติ การปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัย เป็นทหารอาชีพ และเน้นเทคโนโลยีเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองและความยืดหยุ่นในการปฏิรูปเศรษฐกิจการเงิน สหรัฐอเมริกาจำเป็นต้องปรับโครงสร้างความสัมพันธ์กับพันธมิตร และสร้างความสัมพันธ์กับกลุ่มประเทศไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด เพื่อปรับสมดุลอำนาจโลก และให้ผลกระทบครั้งนี้น้อยที่สุด